สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อดร.มาริกาแก่กล้าค่ะ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท DEXON เทคโนโลยีจำกัดมหาชนค่ะ
สวัสดีครับ ผมดรเกิดพงษ์เกียรติพนิชกิจนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาของบริษัทครับผม
นวัตกรรมที่ทาง DEXON นะคะมีนำเสนอเข้าประกวดในครั้งนี้นะคะ มีชื่อว่า Crack Sizing Detection ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบระบบท่อลำเลียง จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการพัฒนานะคะมาจากการที่ทาง DEXON เนี่ยค่ะได้รับการ request จากกลุ่มลูกค้านะคะที่เป็น Owner Pipeline นะคะเนื่องจากว่าทางกลุ่มลูกค้าเนี่ยมี Pain Point ในการใช้อุปกรณ์ท่อลำเลียง ความต้องการที่จะทราบว่าความสมบูรณ์ของระบบท่อลำเลียงที่มีอยู่เนี่ยมีสภาพความสมบูรณ์ระดับไหน เพราะฉะนั้น การมีเครื่องมือที่สามารถที่จะ detect รอยบุบรอย dent หรือว่ารอย crack ต่างๆที่มีความละเอียดสูงเนี่ยจะทำให้ตอบโจทย์ Owner Pipeline ทุกระดับเป็นที่มาของความตั้งใจของในการพัฒนาอุปกรณ์ประเภทนี้ขึ้นมาค่ะ
ในปัจจุบันนี้อุปกรณ์ตรวจวัดรอยร้าวเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตร แปลว่าจะมีโอกาสเจอหรือไม่เจอในแต่ละปีนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยมีความละเอียดถึง หนึ่ง มิลลิเมตร แปลว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะสามารถตรวจสอบการเติบโตของรอยแคกได้ ว่า ปีนี้ สาม มิลลิเมตร ห้า มิลลิเมตร ถัดไป ซึ่งด้วยการที่สามารถตรวจสอบได้ต่ออย่างต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้การตัดสินใจการซ่อมบำรุงการป้องกันอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยจะทำได้ดีขึ้นครับผมก่อนอื่นจะต้องกล่าวถึงความเสียหายที่เกิดจากท่อลำเลียงเมื่อเกิดการใช้งานก่อน ความเสียหายจากท่อลำเลียงจะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน คือการกัดกร่อนของเนื้อโลหะ และการปริแตกเนื่องจากรอยแคลกหรือรอยร้าว ประเภทแรกเนี่ยจะเป็นการความเสียหายที่ต้องใช้เวลานานค่อยๆกินเวลาเป็นหลักเดือน ในขณะที่ประเภทที่สองที่เกิดจากความเสียหายรอยร้าวเนี่ยเนื่องจากท่อเป็นมีแรงดันเข้าไป ถ้ามีรอยร้าวอยู่เนี่ยการปริแตกหรือจะเกิดการปริแตกหรือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดอย่างทันทีทันใดฉะนั้นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยใช้ในการตรวจสอบท่อในปัจจุบันสำหรับตรวจหาว่ามีรอยร้าวด้วยความละเอียดหนึ่งมิลลิเมตรเนี่ยจะทำให้สามารถป้องกันความเสียหายที่เกิดอย่างทันทีทันใดได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย อุปกรณ์ตรวจสอบรอยร้าวเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการเตรียมการการใช้ท่อที่มีอยู่แล้วเพื่อนำส่งไฮโดรเจนซึ่งเป็นพลังงานสะอาด เพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยจะเป็นการขนส่งในลักษณะของแรงดันสูง อุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยสกรีนปัญหาที่เกิดขึ้น และเป็นการประกันว่าท่อที่มีอยู่แล้วเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในการขนส่งไฮโดรเจนได้ครับ